สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะไข่ลูกเขยค่ะเฮ็ด4หน่วยกินคนเดียวค่ะ เครื่องปรุงนะคะมาเบิ่งมีไข่4ใบเด้อค่ะแล้วก็พริกแห้งพริกแดงนะคะพริกแห้งนะคะประมาณนี้แหละค่ะเอาไปทอดแล้วไปใส่เอาแล้วก็ผักชีค่ะแล้วก็มีหอมหอมแดงนะคะแต่ว่ามีหอม ในหน่อยแบบบ้านเฮาเอาในมีแต่แบบนี้ หอมอินเดียเอาแบบนี้แหละค่ะแล้วก็มี น้ำมะขามเปียกแล้วก็มีน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะแล้วก็น้ำปลา อันดับแรกนะคะหน่อยก็สิเอาน้ำไปต้มไข่ เดี๋ยวหน่อยสิแบบมีเคล็ดลับด้วยค่ะเวลาให้เปลือกไข่มันแบบเวลาแกะออกมันสิง่ายหน่อยก็สิเอาไข่มันไปหน่อยเอาต้มไปเลยเนาะ ปิดไฟแล้วเขาก็เอาไปต้มนะคะเดี๋ยวหน่อยก็สิเอาอันนี้ใส่นิดนึง น้ำส้มสายชูเนี่ยค่ะเคล็ดลับ ให้เปลือกไก่มันบ่เปลือกไข่มันบ่ติดเนื้อมันนะคะแกะออกง่ายป้าค่ะไปต้มก่อนบัดที่นี่ Today I'm going to make the fried egg, serve with the sweet and sour sauce. I boil 4 egg, and then I have the ingredient, the other one, I have a palm sugar, about 1 tablespoon, and then it's tamarind juice. It's about 1 tablespoon or so, and then dry chili. We're going to deep fry it, and also the onion, we're going to deep fry them. And the other ingredient, they have fish sauce. That's all. Let's go have a look how I'm going to do. First, I'm going to boil the egg. It's going to take about 3 minutes, okay? And after we will see the next step, what I'm going to do. Let's go. เอาไข่ไปต้มเลยเด้อค่ะ เอาน้ำส้มสายชูลงไปเด้อค่ะ We boil the egg. We put a little bit of vinegar to avoid, like not avoid, it'll be easy to take out the shell of the egg นะคะประมาณ3นาทีค่ะ เดี๋ยวเขามาเอาออกเขามาแกะกันไปที่นี่ ทีนี้เด้อค่ะ ไข่ต้มสุกแล้วเด้อค่ะเอามาเฮ็ดจังซี่ค่ะ เอามาซับน้ำออกให้เบิดเด้อค่ะ We dry up the water out from the boiled egg, and then we going to put deep fry inside here. ไฟโอเคแล้วค่ะเห็นบ่คะ Here we go. It's going to be like this. บ่ต้องเอาเกรียมหลายมันก็สิเป็นจังซี่ค่ะ เดี๋ยวตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ We deep fry until turn the color like this, a little bit brown. เห็นบ่คะสีสัน เอาแค่นี้ค่ะบ่ต้องเอาใหม่หลายหน่อยบ่เอาใหม่หลายเอาประมาณแค่นี้ค่ะ สีสัน I think ไปค่ะ บัดทีนี้เราจะมาเฮ็ดซอสค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ We put the palm sugar, about a tablespoon. And then น้ำมะขามเปียกค่ะ Tamarind juice. ละลายแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาด้วยค่ะ We add the soy sauce. No, sorry, fish sauce. See, I make the mistake again. เว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ไฟอ่อนเด้ออย่าใส่ไฟแห้งเด้อค่ะ โอเคเด้อค่ะ นี่หน่อยจัดจานเสิร์ฟแบบนี้ โอเค I'm going to decorate my plate ใส่หอมเจียวไปค่ะ We put the deep fry the onion and then the coriander, fresh coriander is on the at right the middle เพื่อความสวยงามค่ะ เดี๋ยวค่ะ We put on the side, we leave it on the side, and after we going to cut the egg. บัดนี้เราก็สิมาหั่นไข่ค่ะ โอเคค่ะ เบิ่งมันสองว่าเป็นจั่งใดน้อไข่หน่อย เอาอันนี้เป็นไข่ที่หน่อยต้มสุกด้วยค่ะ Here we go. อันนี้ทำเป็นดอกไม้ค่ะ อันนี้หน่อยบ่ตัดด้วยค่ะ เอาพริกค่ะ You put the deep fry dry chili. Sorry, I'm using hand. I already washed my hand. ล้างมือเด้อค่ะเด้อ Okay, I'm going to put the sauce. One second, I'm going to pick up the sauce now. โอเค ซอสได้แล้วค่ะ โอ้ย หน่อยว่าหน่อยเฮ็ดเข้มข้นเกินไปบ่เนี่ยฮะ ซอสหน่อยอะจะเป็นหยังแซ่บคือเก่าแซ่บเนาะ <laughs> เห็นบ่คะ Here we will put the sauce on the top like this. โอเค ได้การละ And we add more the onion on the top. แล้วก็เอานี่ใส่ไปค่ะ Here we go. เสร็จแล้วค่ะบ่รู้เป็นแต่แซ่บบ่เอ้าจั่งซี้แล้วค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดเทื่อแรกคือกันกับไข่ลูกเขยค่ะ มาค่ะ เอิ้นทุกๆคนค่ะ มากินนำหน่อยเด้อค่ะ สิไปกินละบัดทีนี้ Thank you for watching my video. ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปแค่นี้แหละค่ะ